สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็ได้รวบรวมเอาพระหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างศูนย์และที่ปีพ.ศ. 2537 อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนำมาที่ดูชมนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ได้รวบรวมเอาพระที่เคยทำคลิปแล้วนะครับ สังเกตก็จะมองเห็นลักษณะของพิมพ์ที่ลงในแผ่นพับนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดของพิมพ์พระที่ลงในแผ่นพับนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ พิธีพุทธาภิเษก แล้วก็ รายละเอียด ในการจัดสร้างนะครับ รายละเอียดพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ลงในแผ่นพับนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียด ที่ลงมาในแผ่นพับ แล้วก็ลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ สังเกต ลักษณะของพิมพ์พระนะครับ ในวันนี้ก็จะขอกล่าวถึงพิมพ์พระที่ลงไว้ในแผ่นพับนะครับ ก็จะมี พิมพ์ธรรมดาหลังลายนิ้วมือนะครับ พิมพ์ใบโพหลังลายนิ้วมือ พิมพ์เตารีดเล็กหลังตัวหนังสือเล็กนะครับ พิมพ์เตารีดเล็กหลังตัวหนังสือใหญ่ พิมพ์เตารีดใหญ่หลังลายมือเล็กนะครับ พิมพ์พระรอดหลังลายนิ้วมือ พิมพ์เตารีดใหญ่หลังลายมือใหญ่ พิมพ์จัมโบ้ธรรมดาแล้วก็พิมพ์จัมโบ้พิเศษนะครับ ก็จะนำพาทุกท่านครับไปดูไปชมลักษณะของพิมพ์แต่ละพิมพ์นะครับ ดูจากแผ่นพับแล้วก็มาดู องค์จริงนะครับ สำหรับองค์แรกนะครับก็จะเป็น พิมพ์ธรรมดาหลังลายนิ้วมือนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์นะครับ แต่ละพิมพ์ก็ทำคลิปแล้วนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับ นำมารวบรวมลงในคลิปนี้นะครับ ดูจากแผ่นพับเสร็จก็มาดูองค์จริงนะครับ ก็จะเป็น พิมพ์ ธรรมดาหลังลายนิ้วมือนะครับ พิมพ์ที่2ก็จะเป็นพิมพ์ใบโพหลังลายนิ้วมือนะครับ แต่ละพิมพ์ก็จะมีเอกลักษณ์นะครับ สังเกตลักษณะมวลสารประกายที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับองค์พระนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ใบโพหลัง ลายนิ้วมือนะครับ พิมพ์ตัวเลขเล็กหลังตัวหนังสือเล็กนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ พิมพ์ตัวเลขเล็กหลังตัวหนังสือเล็กนะครับ แล้วก็ พิมพ์ตัวเลขเล็กหลังตัวหนังสือใหญ่นะครับ พิมพ์ต่อไปก็จะเป็น พิมพ์เตารีดใหญ่ หลังลายมือเล็กนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับ มาดูมาชมเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ พิมพ์ต่อไปก็จะเป็นพิมพ์พระรอดหลังลายนิ้วมือนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์นะครับ พิมพ์ต่อไปก็จะเป็นพิมพ์เตารีดใหญ่หลังลายมือใหญ่นะครับ ดูจากรูปก็มาดูองค์จริงนะครับ ก็จะมองเห็นถึงความแตกต่างของพระแต่ละพิมพ์นะครับ แล้วก็รายละเอียดนะครับที่ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านข้างของพิมพ์พระนะครับ พิมพ์ต่อไปก็จะเป็นพิมพ์จัมโบ้ธรรมดานะครับ ก็ใช้เวลาเล็กน้อยครับมาดูมาชมพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็คลายเครียดนะครับ พิมพ์สุดท้ายก็จะเป็นพิมพ์จัมโบ้พิเศษนะครับ ลักษณะของพิมพ์พระก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ ก็เป็นการรวบรวมเอาพระแต่ละพิมพ์นะครับ ที่ได้ทำคลิปแล้วก็นำมาลงในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับของพระแต่ละพิมพ์นะครับ ครับก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระที่ลงในแผ่นพับนะครับ ดูจากในรูปแล้วก็มาดูองค์จริงนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับในวันนี้ก็ได้รวบรวมเอาพิมพ์พระที่ลงในแต่ละคลิปนะมันท่านได้ดูชมนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ